อันนี้จะเป็นตัวหางม้าหางม้าแบบลอนมาม่านะคะ ก็ลอนของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโบผูก นี่ขออนุญาตรีวิวน้องด้วยนะคะพอดีจะเอาไปลงใน TikTok ให้ ในช่องทาง YouTube กับ Facebook เนาะไว้ให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกัน เดี๋ยวเราต้องมาเทียบสีกันก่อนนะคะ อย่าง ผมของลูกค้าสีของเขาก็จะประมาณ ใกล้อยู่เนาะ อันนี้เราเทียบให้ใกล้ที่สุดเลยนะคะ เพื่อที่เวลาลูกค้ามัดอ่ะ มันจะได้ความเนียนที่ที่สูงแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย พี่ว่าได้สีนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมัดให้ดูนะคะ เคยมัดไหม อ๋อเคย สวยมันจะสง่านะตัวเนี้ย พี่มัดให้ดู ขออนุญาต ไหนๆมาแล้วขออนุญาตคลิปขอคลิปน้องหน่อยนะ
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
อันนี้โปรสามร้อยห้าสิบจากห้าเก้าเก้าสาลีอะไรได้หมดเลยนะมันใช้ทนมากเลย
โอ้ทำไมแพงจัง
อันนี้มันจะเป็นราคาของมันเลยค่ะ ก็คือ hairpiece ที่ร้านจะเป็นราคานี้หมดเลย ค่ะ เป็นงานพรีเมียม ถ้าลดก็มันก็จะลดได้อยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทที่เคยลดให้ลูกค้าที่หน้าร้าน เราจะไม่ได้ขายงานทั่วไปนะ คือทุกรุ่นเลยที่เป็นทั้งตรงทั้งลอนทั้ง hairpiece แบบแพรอะไรเงี้ยราคาจะเป็นราคานี้หมด
แล้วก็มีแบบไอ้อันนั้นไหมที่เป็นแบบรอนแล้วก็แบบไม่ยาวขนาดเนี้ย
ลอนแบบมี
แบบเอาให้มันเข้ากับผมตัวเอง
เป็นแค่ลอนลอนช่วงปลายๆ
ใช่ใช่
อ๋อมีมีเหมือนกัน แต่ว่าสีมันจะเป็นเฉดสี ต้องบด